สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ อาจารย์ล้ำจะมาทำพิธีขอแนวทางนะครับพี่น้องครับ วิญญาณคนผูกคอตายครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ ไปลุ้นด้วยกันครับ
บ่ปล่อยมื้ออื่นหมดละ มื้ออื่นบ่ปล่อย จะเป่าปล่อย
ครับพี่น้องครับ อาจารย์ชื่นหรือพ่อชื่นเฮาครับพี่น้องครับกำลังจะจุดธูปจุดเทียนเพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทานครับพี่น้องครับ
จุดธูปจุดเทียนแล้ว
มียาสองคำหมากสองคำยาสองกอกครับพี่น้องครับคำว่าข้าวแกงครับพี่น้องครับ เพื่อบอกเจ้าที่เจ้าทานนะครับพี่น้อง วันนี้อาจารย์ล้ำจะมาสื่อวิญญาณคนผูกคอตายครับพี่น้องครับ เพื่อจะขอแนวทาง
เอายังบ้างพอดีบ่ลุงมันอันนี้ปักเทียนนะ
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าแม่นางธรณีได้บอกได้กล่าวให้ฮู้ให้แจ้งเด้ มีเสียได้ก็เบิ่งจะได้กายคัดยกของ
อืม
อันใดก็ให้
อันไหนครับ
เพิ่นมาบอกสามตัว
ครับผมนี่แหละ
เลข วันที่16วันที่1
16ครับ16ธันวา
16วันที่ 16นี่
อันนั้นเอา
นะครับ
นะครับ
มีหมากสองคำยาสองกอบมี
ทางหลัง
ก็เขาเอามาอยู่มากินให้เพิ่นให้บ่ได้จังไดก็ขอสามตัววันที่16แต่ว่ามีไม่ก็มีก็ดีเจ้าที่เจ้าทานทงคุ้มบ้านก็ดีอย่าคัดอย่าขวางเลยเอาให้ฮู้ให้แจ้ง
ไม่ลืออ่อนน้องก็ลืออ่อนนั่นแหละก็ยกให้นู่นเลยยกให้ทุกคนเลยต่อลุงคิดรับโอ้ยโลกแห้งแต่นอกมันเนาะ ลมโพด
ว่าก็ตามมันว่าจะบอก
เขาเป็นยังครับบอกแล้วล่ะพอบอกจะที่ท่านแล้วกับครูก็ได้บอกคนแล้วล่ะบอกคนนี้เอามันแม่นเด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อ
บอกคนลาได้มัน
ให้โชคให้มันเด้เข้าสามตัวตรงๆเด้อ
แต่ว่าเทียนดำดะดำที่จะได้เอา
เวียนมาเวียนมาเรื่อยๆ
ครบแล้ว
เพิ่นเอามาอยู่ให้อาจารย์เด้อเบามาให้อาจารย์
นี่เป็นกัน
ที่ไปลงบนนั้นบนทางดำน่ะ <laughs> ล่มจน นวลมีแต่ได้แต่สาบ โอ้ก่อนขึ้นตากแดด ใช้ที่แซมไม่ไปเลย แซมมันเอา
ถูกแล้วอาจารย์
อะไร
ถูก
เอาอีสีมันให้อีแซมแต่ข้างในนี่ ข้างในดีกว่า
ตอนนี้อาจารย์กำลังทำพิธีกับพี่น้องเนาะ เป็นอาจารย์ล้ำเด้อพี่น้อง เหมือน
อาจารย์ล้ำกำลังทำพิธีสื่อวิญญาณ ผู้เป็นผูกคอตายครับพี่น้องครับ
จุดธูปเอิ้นเพิ่นมาเลยครับ
จุดทูป
จุดธูปจุดธูป
จุดทูปแล้วก็เอามาให้ปลาตุ้นน้ำ
มาเลย
ใช่
มา
คนมาจุดธูป เรียกวิญญาณครับพี่น้องครับ
ทำพิธีสื่อวิญญาณ เพื่อขอเลขเด็ดของวันที่16 ธันวาคม
เออเพิ่น ลงซื้อให้แล้วล่ะมาก็เอิ้นให้เพิ่นมา ใจเย็น มา ลูกหลาน มันเพื่อสิถือหมอมันแม่นจ้ะ บอกเล็กเล่าเล็กใหญ่นั่นจ้ะ สิได้ทำบุญ ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดเงินซ่าน มันเจอมันหลับมันยัง มันก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ใช่
โอ้ยที่ไม่รักเนาะ เอ๊ะ
เอานะพี่น้อง
ลางป้ายเนาะ
โอ้ยมันสิ
ทั้งหมด358ป้าย
เป็นนะ อันนี้ ได้หมด แล้วไปแบบที่
ตอนนี้อาจารย์ล้ำกำลังทำพิธีกับพี่น้อง
ที่นี่ของพระเจ้านะครับ
เพื่อสื่อวิญญาณ ขอโชคลาภครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เราก็มาเบิ่งด้วยกันเนาะกับเบาเป็นคาดเวลาพี่น้อง
เจ้า เขาไม่เคยพามาเดี๋ยวเขา
ครับพี่น้องเนาะ เป็นพิธี แบบโบราณโบราณครับพี่น้อง สิได้เลขเด็ดตัวใดครับพี่น้อง
เพิ่นนี่จะลงอยู่ ที่เขาลงอยู่
เดี๋ยวผมมาเอาด้วยกันนะพี่น้อง เตี้ย ปล่อยสารลงไปยังสิหยาดน้ำมะพร้าวเลย ปล่อยสารลงเลยตามมัน หยาดน้ำมะพร้าวเลย หยาดเลยน้ำมะพร้าวมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ลงมาแล้วพี่น้อง
มาจากคนนับกันนะครับ บ่ให้นับผมผู้เดียว
นั่นหลวงพ่อเดือน
4 5 7 8 9มาเก้า มาเก้าคน
เพิ่นบอกเลขแล้วถือเลขนี่ เอาเกิบฟองน้ำไปเป็นครูหนึ่งนะ
ครับผม
ครับครับครับโอ้ย แท้ละ
เพิ่นอยากได้เกิบ
เพิ่นอยากได้
รองเท้า คู่หนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ อาจารย์ล้ำสื่อวิญญาณ ขอแนวทาง ผู้เป็นผูกคอตายครับพี่น้องครับ
ฟังดีนะครับ
ฟังดีพี่น้อง
เขียนเลย
เขียนเลยเรียบร้อยเขียนเลย
อะไร3ตัวเลย
โอ้ คนใน3ตัวเลยพี่น้องเด้อ3ตัว
3ตัวเลย
07ครับ
076ครับพี่น้องครับ
507
076 0
ครับ
507
ยาน้ำนี้นี่เรากำลังมานั่งบอกอยู่
คนมาแล้วพี่น้องครับขนคิงลุกยาวเลยครับพี่น้องครับ ขนคิงลุกโซเลยครับพี่น้อง จะรับพิธีนะครับพี่น้องครับ
ทางเป็นแมนนี่ดีป่ะ แต่ตัวเด้อ
507
507
507เลยพี่น้อง ล่มมาวือเลย เทียนดับ
เข่า3ตัวตรงๆเลย
507ครับพี่น้อง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวใด
ทำพิธี
2ตัว
ตัวเลขตัวใดอ่ะ
2ตัว
07ว่ะ
507
2ตัวไง
ท่านไหน
ยังตัวไหนเนาะ
94นะครับ
94
94
2ตัว94
รูปหลังยังไง หนาวเลยไปค่อย
เขาเฮี้ยงครับพี่น้อง
หนาวเลย
ซื้ออาจารย์ยศอาจารย์หนาวเลยพี่น้อง
หนาว
ขนคิงลุกยาวเลย
พี่น้องผมกับขนคิงลุกด้วยกัน ขนคิงลุกยาวเลย
หนาวมานั่งอยู่นี่แล้ว
โอ้ยตรงๆเด้อ3ตัวตรงๆเด้อ
ตรงๆ
507แล้วก็2ตัว94ครับพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ย้ำอีกทีนึงเนาะ
จ้าเลยเด้อ
507แล้วก็4 94
มาเลยคือกันเนาะ
เออเราก็มักเลขคือกัน แม่นคัก
มาคือกันแต่ใดเราคนมากเลยครับ
แม่นแม่นแม่นคัก
เป็นไงแล้วออก
โอ้ลมแห้งเลย
ข่าวเด้อ
คิดว่าข่อยหนาวว่ะ นี่มานั่งบอกอยู่นี่
โอ้ มานั่งบอกไกลๆเลยบ่อาจารย์
504 94พี่น้อง
วุ่น
เทนี่เทนเอ้ยไม่เคยคุยเคยจานด้วยเอาไว้ลูก
เจ็บปวดมาโดนแล้ววุ่นวาย
โอ้
วุ่นวายมาโดนแล้วก็เลย
วุ่นวายในครอบครัวจริงบ่ครับ
ก็เลย หาทางออกบ่ได้
ครับ วุ่นวายมากมาย หาทางออกบ่ได้ครับพี่น้อง
บ่อยู่ดีกว่าเพิ่นว่า ตามผมนั่งเบิ่งเนาะ เพิ่นก็บอก507
ป้า
94ครับ2ตัว
94
ครับมีเท่านั้น
507 94ครับพี่น้อง
คนน่ะขนคิงลุกหยาบๆเลย
คนคิงลุกนั่งกันคนคิงลุกคือกัน
อาจารย์ว่าขนคิงลุกเลยพี่น้อง 94เด้อพี่น้อง
โอ้คนหนาวเลยว่าผมเอางานแบบนี้หนาวประจำเลย
โอ้
ทั้งหนาวทั้งขิวยาขายยาพอ
วิ่นเลย
<laughs> วิ่นไปเลยนะ
ยาขายยาอยู่พุ่น
โอ้ของ
เอาไปว่างไว้พุ่น เอาตัวนี้ไปว่างไว้นะตัวเลขไหม พ่อเดือน พ่อเดือนครับ
ไปถึงถาม
เอาตัวเลขไปว่างไว้รอไฟมั้ย
94พี่น้อง
โอ้ยเลขงามตัว
โอ้ย
งามเลย
จับยกนะครับ
จับยกให้เพิ่นเลย
เออ จับยกกับพี่ครับพ่อเดือน
โซ่เลย
โชว์ให้พ่อเดือนโชว์เลย
ดังมานี่นะมานำกันเก่าคนนี่ถือว่าทุกคนแหละ
โอ้สาธุ
ตัวเลขครับพี่น้อง507
ครับมานำกันเก่าคนถือว่าทุกคน
94พี่น้อง
ก็เป็นเก่าเนาะ
ครับ
โอ้ดีดี
507แล้วก็94พี่น้อง
พี่น้อง
เราขั้นเขามานะ ขั้นเขามาหอดนี่
เอามาบอกถึงทีแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เราบอกถึงที
507 94เด้อ
พี่น้องห้ามลืมในแนวทางในการเชียงโชค 16 ธันวาคม 2567 ครับพี่น้องครับ
มื้อนี้มาขอเลขเด็ด
สื่อวิญญาณขอเลขเด็ดอาจารย์ล้ำ อาจารย์มั่นใจแฮงครับพี่น้องครับ
ครับฟังครับ
เข้ามาบอกใกล้ๆเลย ครับพี่น้องครับ
07
07ครับพี่น้องครับ
มีเท่าไหร่ทุ่มเลยพี่น้องจัดหนักเลย
หนักเลย
07ครับพี่น้อง 07
ล่างผมก็บ่ฮู้จัก
โอ้ยเอาทั้งบนทั้งล่างเหรอ ไปจะไปหัวมัน